สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับกับ footballcrazy1shop นะครับวันนี้จะเป็นตัว Nike นะครับเป็นตัวไหนมาดูกันเลยนะครับเป็นตัว NIKE PHANTOM Vision Elite นะครับ DFFG นะครับจะเป็นตัวPhantom Vision ตัวแรกนะครับเนี่ยมาดูมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เหลืองนะครับ เหลืองอะไรเหลืองมะนาวเขียวมะนาวแล้วแต่คนจะเรียกนะครับจะมีตัวรองเท้านะครับนี่ ราคาเต็มก็อยู่ 9,800 นะครับนะนี่ในกล่องก็จะมีถุงมาให้ นี่ถุง นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าFlyknit Upper นะครับ แล้วก็จะมีตัว collar นี่ collar Nike Dynamic Fit นะครับนี่ตุ๊บ เป็น Vision ตัวแรกนะครับนี่จะมี ACC Audition Control นะครับใส่ได้ทุกสภาพอากาศนะครับ นี่ชุดพื้นเป็นชุดปุ่ม FG นะครับ ออกแบบมาเพื่อ ความคล่องตัวบนสนามนะครับกับตัวอะไรเอ่ยอะไรประมาณนั้นในการยึดเกาะ นะครับตัวนี้ปุ่ม FG นะครับเล่นบนหญ้าปกตินะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น Ghost Leg นะครับเชือกมันจะซ่อนอยู่ด้านในนี่เห็นไหมเทคโนโลยีเขา Ghost Leg จะใส่ยากไหมก็ ยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้อะนะแต่ถ้าใช้บ่อยๆก็คงจะไม่ยากแล้วแหละนะครับ นี่ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่207 กรัมนะครับ น้ำหนักจะเบานะครับอยู่207 กรัม สายกองกลาง ที่ชอบวิ่งเนี่ยใส่ได้เลยนะครับหน้าเท้ากว้างไหมอยู่ที่เราเลือกไซส์นะครับตัวนี้ นะ ถ้าเปรียบเทียบยังไงเดี๋ยวถ้าใส่พูม่า270ตัวนี้ควรจะใส่275นะครับถ้าจะใส่ พอดีสบายนิดนึงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพูม่านะ ถ้า Nike ก็ใส่ใครเคยใช้อยู่แล้วก็ Nike ตัวแบบใหม่ๆก็ใส่เบอร์เดิมนะครับ แนะนำ นะ ใส่มันจะกระชับนะครับตัวนี้ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับPhantom Vision นะครับ Elite นะครับเป็นเวอร์ชันแรกสีนี้เควินเดอบรอยน์เคยใส่นะครับตอนนี้ก็เป็น Vision 2แล้วนะ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ